จัดอันดับผู้คุมที่ทำบาปมากที่สุดในเกม โดยจะรวมตัวละครที่เข้ามาในช่วง Home Sweet Home Online กับ Home Sweet Home Survive จะไม่รวมตัวละครในเกมภาคเนื้อเรื่องของ Home EP 1 และ Home EP 2 อย่างเช่นเบล หรือราตรี พอเคยจัดอันดับในส่วนของผีที่ทำบาปมากที่สุดในเกมภาคเนื้อเรื่องไปแล้ว จากเกม Home Sweet Home Online ตัวละครผู้คุมแต่ละตัวจะมีเนื้อเรื่องบ่งบอกถึงการกระทำความโหดร้ายนั้นจะแตกต่างกันไปทำให้ยิ่งสร้างบาปมากขึ้นไปด้วย เริ่มจากตัวละครผู้คุมที่ทำบาปน้อยที่สุด อันดับที่ 6 นิม หรือผีพาย มีเนื้อเรื่องคร่าวๆอยู่ว่าสามีของเธอได้ติดหนี้ก้อนหนึ่งเอาไว้ เมื่อคนมาทวงหนี้แต่สามีดันหนีไป เจ้าหนี้เลยจับเธอเอาไว้ที่ป่าชายเลน เพื่อให้สามีของเธอมาจ่ายเงินก่อนน้ำขึ้น ถึงอย่างนั้นสามีของเธอก็ไม่มีแววจะมาช่วยเธอเลยทำให้เธอจมน้ำเสียชีวิตกลายเป็นผีพายน้ำสำหรับผีพายในตอนที่เป็นมนุษย์อยู่ เนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีการบอกไว้ว่า เธอได้ทำบาปอะไรเอาไว้ แต่ตอนเป็นผีนั้น เธอได้มาไล่ล่าเหล่าผู้เคราะห์ร้าย ที่เข้ามาติดในนิวรณ์ด้วยความแค้นที่มีต่อมนุษย์ทำให้เธอได้สร้างบาปโดยการทำร้ายผู้อื่นนั่นเอง อันดับที่ 5 นีลการ หรือมนุษย์หมาป่า จากหมาป่าธรรมดาที่ต้องโดนนายพรานพาครอบครัวของมันไปทำให้มันต้องกลับมาล้างแค้น ถึงอย่างนั้นในที่สุด มันก็โดนเหล่านายพรานฆ่าตายอยู่ดี จนมันไปเกิดในร่างของลูกชายนายพรานทำให้เด็กหนุ่มมีลักษณะที่แปลกประหลาด คล้ายกับมนุษย์หมาป่า ด้วยสัญชาตญาณของหมาป่าดุร้าย จึงยากที่จะควบคุม นีลการได้ฆ่าพ่อแม่ของตนเองในที่สุด เพราะคิดว่าไม่ได้รับความรักจากครอบครัว หลังจากนั้นนิลการได้รับพลังจากปีศาจและกลายมาเป็นมนุษย์หมาป่าที่ดุร้ายยิ่งกว่าเดิม อันดับที่ 4 The Licker Licker จะมีหุ่นเชิดคือเอดิสัน และหุ่นที่โดนควบคุมคือโรสแมรี่ ทั้งสองเป็นแม่ลูกกัน โดยเอดิสันจะเป็นคนทดลองแม่ของตนเอง จนกลายมาเป็นหุ่นเชิดแบบนี้ จากในเนื้อเรื่องตัวของโรสแมรี่เองก็ยังเกลียดลูกของตนเอง อ้างว่าที่ชีวิตพังเป็นเพราะเอดิสันเกิดมา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น เอดิสันก็ไม่ได้เกลียดแม่ของตัวเองแต่อย่างใด แต่เป็นการรักแม่ของตนเองในทางที่ผิด อย่างการทดลองแม่ของตนเอง โดยไม่ยินยอมทำให้โรสแมรี่หรือแม่ของเอดิสันนั้นทรมาน และยังทดลองกับคนอื่นๆทำให้คนอื่นนั้นต้องมาตายไปด้วย อันดับที่ 3 คนคุก ชายร่างใหญ่ชาวอเมริกัน ก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ได้ถูกตำรวจจับและถูกตัดสินประหารชีวิต แต่รอดมาได้จากการโดนช็อตไฟฟ้า ขณะกำลังทำพิธีศพ คนคุกได้ทำการหนีโดยขึ้นเรือส่งสินค้ามาที่ประเทศไทย และทำการก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่องอีก จนถูกตำรวจไทยกระทำการวิสามัญสบโอกาสให้ผู้ใช้อาวิชชา ต้องการวิญญาณที่แข็งแกร่ง วิญญาณจึงถูกสะกดขึ้นมาใช้งาน ซึ่งคนคุกนั้นก่อนตายได้ทำบาปเอาไว้มากมาย อย่างการก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง อันดับที่2 ฮาร์ดหรือ The Hard Locker ฆาตกรต่อเนื่องสะเทือนขวัญที่ตัดมือเหล่าสตรีมเมอร์เหยื่อทุกคนถูกพบเป็นศพ สภาพศพนั้นท่อนแขนขาดหายไป โดยเหยื่อทุกรายเปิดเกมค้างเอาไว้ แสดงชื่อ ID Hard Locker ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายก่อนทุกคนจะตายเหมือนกันหมด ฮาร์ดตอนเป็นคนปกตินั้นก็ไม่ได้ทำบาปอะไร แต่ฮาร์ดถูกสังคมรังเกียจแถมถูกใส่ร้าย จนต้องมาเสียน้องสาว จึงทำให้เขาเปลี่ยนไป ปีศาจก็เข้ามาให้พลังกับฮาร์ดจนกลายมาเป็นฆาตกรตัดมือสำหรับฮาร์ดหรือ The Hard Locker ได้ทำบาปเอาไว้มากมาย จากเนื้อเรื่องโรงพยาบาลร้างจำนวนมือที่ถูกตัดมานั้นมีมากมายนับไม่ถ้วนเลย แสดงให้เห็นว่ามีเหยื่อตายไปแล้วหลายคนจากการกระทำของเขา อันดับที่ 1 ยายคำหรือผีปอบ ยายคำเคยเป็นผู้ที่ศึกษาศาสตร์มืดจากคัมภีร์จนทำให้เปลี่ยนกลายเป็นปีศาจมีพลังมหาศาลฆ่าได้แม้กระทั่งพ่อของตนเองอย่างไม่ลังเล ต้องใช้จอมขมังเวทหลายคนถึงจะปราบลงได้ แต่ว่าจิตยังคงอยู่เลยสามารถหนีไปได้ ผ่านมา 700 ปีที่คอยกัดกินหัวใจของมนุษย์เพื่อสะสมพลังและรอวันล้างแค้น สำหรับยายคำแล้วเรียกได้ว่าทำบาปไว้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังเพื่อฆ่าผู้อื่นทำให้ผู้อื่นต้องมาล้มตายฆ่าได้แม้กระทั่งพ่อของตนเองยังไม่ลังเล ตอนกลายมาเป็นผีปอบในตลอด 700 ปีก็ยังคอยฆ่าคนและกินเครื่องในฆ่าคนทั้งหมู่บ้านตายหมด ยังสิงร่างผู้อื่นเพื่อฆ่าคน และบางทีเหยื่อของยายคำยังต้องทรมานก่อนตายทั้งร่างกายและจิตใจทำบาปมาตลอด 700 ปีกว่า บาปที่สะสมมามากมายขนาดนี้ก็เป็นผู้คุมที่ทำบาปมากที่สุดไปเลย เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ